สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ ร้ายสาระ วันนี้ก็มีสาระแบบขี้โม้ขี้โม้ มา ให้ท่านผู้ชม ผู้ฟัง ผู้กดติดตาม และ ผู้ไม่อยากจะฟัง ไม่อยากจะดูก็ได้ดูได้ฟังนะครับ อ่า อันนี้นะฮะวันนี้ มาชมพระนะฮะพระร่วงเนื้อดินสวยๆ อ่าอีกสักรุ่นหนึ่งนะฮะ อันนี้เขาเรียกพระร่วงฤทธิ์โรจน์นะฮะวัด วัดเขาดินนะฮะหรือวัดสันตคีรีนี่แหละ อ่า เป็นเนื้อดินนะฮะผสมแร่จากถ้ำละว้านะฮะนี่เป็นของ หลวงพ่อเล็กวัดเขาดินนะฮะจะเป็นลักษณะศิลปะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะมีพระร่วง สามองค์ยืนอยู่อย่างนี้นะฮะองค์พระก็ จะใหญ่หน่อยนะฮะ องค์พระก็ จะดูใหญ่หน่อยก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีใครแขวนหรอกฮะก็เผื่อใครชอบองค์ใหญ่ๆแขวนนะฮะ อ่าอันนี้รุ่นนี้จัดสร้างเมื่อปีสองห้าหนึ่งเก้านะฮะ อ่าปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าโดยประมาณนะฮะ ลักษณะก็ พุทธศิลป์ก็ดูสวยงามดีเหมือนกันนะฮะ ข้างหลังก็จะเป็นยันลักษณะอย่างนี้แหละฮะแล้วก็จะบอกว่า อ่าเป็นพระร่วงฤทธิ์โรจน์วัดสันติคีรี บรมธาตุเออ นะฮะ ก็หลวงพ่อเล็กก็ ร่ำเรียนวิชาจากหลวงพ่อทองดีวัดท่าเกวียนพระอาจารย์ทองดี วัดท่าเกวียนเออ นะฮะก็ท่านก็ได้ฉายาว่าเป็นผู้ชนะสิบทิศนั่นแหละนะฮะ ของหลวงพ่อทองดีนั่นน่ะนะฮะ ท่านก็ได้สอนวิชาอาคมต่างๆให้กับหลวงพ่อเล็กนะฮะหลวงพ่อเล็กก็ ก็ ก็ได้ร่ำเรียนมานะฮะ ส่วนองค์พระรุ่นนี้ก็องค์จะใหญ่หน่อยนะฮะแต่ก็ ถ้าใครชอบนะฮะเผื่อเจอนะฮะไปเดินเขี่ยกองประคองชีพเผื่อเจอก็ ก็ ก็เก็บ เผื่อชอบก็เก็บนะฮะอันนี้ผมก็ชอบ เพราะว่าสวยดีก็เลยเก็บมาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะฮะส่วนราคาซื้อขายกันเนี่ย จริงๆก็ไม่รู้ว่าซื้อขายกันยังไงนะฮะ แต่อันนี้ก็เราก็ นำมาแนะนำให้ชมกันนะฮะกับ พระร่วง พระร่วง เนื้อดินผสมแร่จากเขาละวะนะฮะของ หลวงพ่อเล็กวัดเขาดินนะฮะ อ่า โอเคส่วนพุทธคุณก็จับพลังไม่เป็นนะครับ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ถึงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ